Banyak. Banyak.
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้ก็มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่ 29 เดือนตุลาคมปี 2021 นะครับเมื่อวานนี้มีกองพันทหารมินออนไลน์เข้าไปในพื้นที่รัฐกยานะครับจำนวน 100 นาย กองพันที่ 818 นะครับเสริมกองกำลังเข้าไปเพื่อจะไปขับไล่หรือจับกลุ่มกลุ่มปกป้องเยาวชนหรือกลุ่ม PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆมีการเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่นะครับเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับเนื่องจากว่าทหารมินออนไลน์ที่ผ่านมาก็มีกองกำลัง PDF หรือ KA นะครับโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ตอนนี้เขาก็รู้ทางนะครับต้องเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเนื่องจากว่ากลุ่ม PDF อาจจะไม่กล้าโจมตีนะครับมีพี่น้องชาวบ้านอยู่กันเต็มไปหมดนะครับที่อยู่ในพื้นที่ก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านแตกตื่นกันขึ้นนะครับเนื่องจากว่าทหารมินออนไลน์เข้ามาในพื้นที่ จำนวนมากนะครับประมาณ100นายเพื่อจะมาเปิดศึกกับกลุ่ม PDF ที่อยู่ในเมืองฝายขุ่นนะครับพี่น้องเมื่อ2วันที่ผ่านมาก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่รัฐกยามีกลุ่ม PDF ซุ่มโจมตีรถขบวนทหารมินออนไลน์นะครับมีการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเกิดขึ้นในพื้นที่ด้วยนะครับรถขบวนทหารมินออนไลน์ได้รับความเสียหายไป5คันนะครับที่เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่ประมาณ30คันนะครับทหารมินออนไลน์ประมาณ80นายด้วยกันที่เข้าไปในรัฐกยาก็มีกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับคอยซุ่มโจมตีหรือเฝ้าตามถนนนะครับเพื่อไม่ให้ทหารมินออนไลน์เข้ามาในพื้นที่ รัฐกยาในเมืองฝ่ายคุณก็มีกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับใช้ปืน RPG นะครับถล่มใส่รถขบวนทหารมินออนไลน์ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นนะครับนี่ก็อย่างร้อนแรงนะครับที่ในเมืองฝายขุนรัฐกยา เมื่อเช้านี้รัฐชินก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทหารมินออนไลน์ที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่ไปเผาบ้านพี่น้องชาวบ้านเมื่อเดือนที่แล้วนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับอพยพหนีออกจากพื้นที่ยังไม่ได้กลับเข้าไปในบ้านตัวเองนะครับ แต่ก็อยู่ตามป่าตามเขานะครับเนื่องจากว่าทหารมินออนไลน์ยังอยู่ในพื้นที่นะครับเมื่อเช้านี้ประมาณ 10:30 นนะครับทหารมินออนไลน์ได้เอาไฟ จุดเผาบ้านพี่น้องประชาชนนะครับ มีไฟไหม้เกิดขึ้นประมาณ 10 หลังคาเรือด้วยกันที่อยู่ในพื้นที่เมืองทะลัง ทหารมินออนไลน์ก็อยู่มาประมาณ 1 เดือนนะครับ ตั้งแต่เอาไฟมาจุดเผาบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ยังไม่ได้กลับยังอยู่ในพื้นที่นะครับ แต่มาวันนี้อยู่ดีๆก็เอาไฟจุดเผาบ้านพี่น้องชาวบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่พี่น้องชาวบ้านก็หนีภัยออกมา กันตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ แต่ทหารมินออนไลน์ก็ได้เอาไฟจุดเผาบ้านพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่รัฐชิน แล้วจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านไปด้วยนะครับ ประมาณ 19 คนด้วยกัน ก็มีความวุ่นวายหรือวิ่งหนีกันเกิดขึ้นนะครับทำให้ทหารมินออนไลน์เอาพี่น้องชาวบ้านเป็นโล่นำหน้านะครับ มีการมัดมือไขว้หลังแล้วเอาผ้าปิดตาด้วยนะครับ ทหารมินออนไลน์กลัวพี่น้องชาวบ้านวิ่งหนีนะครับ ก็เลยจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านหลายคนด้วยกันนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐชิน ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ ทหารมินออนไลน์ก็เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่จำนวนมากนะครับ ที่ผ่านมาใช้รถขนทหารเข้าไปในพื้นที่ต่างๆนะครับ กลุ่มปกป้องประชาชนซุ่มโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับ แต่มาวันนี้ทหารมินออนไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินนะครับ เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่ต่างๆนะครับ ในรัฐกะยาหรือรัฐชิน ก็มีทหารจำนวนมากขึ้นนะครับ ทหารมินออนไลน์เริ่มจะรู้ตัวนะครับ เวลาใช้รถขบวนเข้าไปในพื้นที่ก็ถูกกลุ่มปกป้องประชาชนคอยกีดกันนะครับ ไม่ให้ทหารมินออนไลน์เข้ามาในพื้นที่รัฐชินหรือรัฐกะยานะครับ ตอนนี้ทหารมินออนไลน์ก็ใช้เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์นะครับ ไปส่งทหารไม่ต่ำกว่า 1,000 นายด้วยกันนะครับ ที่ในรัฐกะยาหรือรัฐชิน ตอนนี้ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับ ที่ทหารมินออนไลน์เสริมกองกำลังเข้ามาทางรถนะครับ ก็มีกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับ ซุ่มโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้ทหารมินออนไลน์ไม่พอใจเกิดขึ้น จับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านไป 20 กว่าคนนะครับ ในรัฐกะยาก็จับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านเหมือนกันนะครับ ในรัฐชินก็จับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านไปไม่ต่ำกว่า 40 กว่าคนนะครับ ส่วนมากที่ทหารมินออนไลน์จะจับกลุ่มก็จะเป็นผู้กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นผู้ช่วยอะไรต่างๆนะครับ คิดว่าพี่น้องชาวบ้านช่วยเหลือกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับ ก็เลยไปจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านหลายเมืองหลายพื้นที่นะครับ แต่เมื่อวานนี้ทหารมินออนไลน์ก็ได้เอาไฟจุดเผาในเมืองทะลันนะครับทำให้ไฟไหม้เกิดประมาณ 20 หลังคาเรือนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐชิน ก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านร้องไห้กันเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในหมู่บ้านนะครับ หนีภัยมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้เข้าไป แต่ทหารมินออนไลน์ก็ได้จุดไฟเผาไฟไหม้จนหมดนะครับ พี่น้องชาวบ้านก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับ ที่ในรัฐชิน ก็ยังร้อนแรงนะครับพี่น้อง เรามาฟังอีกประเด็นครับพี่น้อง รัฐฉานภาคเหนือเมืองโกนะครับทหารโกก้างหรือ MNDAA มีการสู้รบกับทหารมินองไลนะครับที่เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่หรือที่อยู่ในพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้ทำให้ทหารมินองไลได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับยังมีทหารมินองไลอยู่ในพื้นที่นะครับพยายามจะไปสร้างเสาวดีหุ่นอะไรบางอย่างนะครับที่อยู่ในเมืองโกน้องชาวบ้านหรือทหารโกก้างหรือ MNDAA ไม่ยอมให้ทหารมินองไลได้สร้างขึ้นนะครับที่อยู่ในเมืองโกก็มีกองกำลังทหารมินองไลนะครับจำนวนมากที่อยู่ในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 1,500 นายนะครับแต่ทหารโกก้างหรือ MNDAA ก็ไปซุ่มโจมตีหรือไปวางระเบิดอยู่หลายพื้นที่นะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้น 4 วันที่ผ่านมาก็ทำให้ทหารมินองไลได้เสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 45 นายนะครับที่อยู่ในพื้นที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับทหารมินองไลไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆนะครับมีแต่เสริมกองกำลังเข้าไปอยู่บ่อยครั้งนะครับซอมินตูนได้ออกมาประกาศก็จะไปเสริมกองกำลังไปสู้รบอย่างเดียวนะครับจะไม่ถอยให้กับกลุ่มต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ให้เห็นด้วยกับทหารมินองไลนะครับแต่ตอนนี้ทหารมินองไลก็เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่จำนวนมากนะครับก็ยังมีการปะทะกันอยู่ทุกวันนะครับที่ในพื้นที่เมืองโกในหมู่บ้านต่างๆนะครับมีทหารมินองไลนะครับไปจับกุมพี่น้องชาวบ้านทำให้ทหารโกก้างไม่พอใจเกิดขึ้นก็เลยมีการไปซุ่มโจมตีฐานที่มั่นต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เมืองโกนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ส่งค่ะ